งานวันนี้ก็ตามที่นักกฎหมายทราบนะครับว่าเป็นงานวันรพี อันเป็นวันที่พระองค์เจ้ารพีของเราได้ สิ้นพระชน นะครับ ก็ ขณะที่ มีพระชนมายุ 47 พรรษานะครับก็ นักกฎหมายเราก็ ถือว่าเราขาด พระบิดา แห่งกฎหมายไปนะครับ แล้วก็วันที่ 7 สิงหาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันสิ้นพระชนนั้น เหล่านักกฎหมายนะครับก็จะ น้อมใจร่วมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ก็จัดให้มีงานวันรพีขึ้น นะครับทุกวันที่ 7 สิงหาคมทุกปี ก็กิจกรรมนะครับเราจะเห็นว่าในภาคเช้าเราก็จะมีการถวาย พวงมาลานะครับแล้วก็จัดในพิธีสงฆ์ นะครับ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ครับแล้วก็โดยหลักการแล้ววันนี้นักกฎหมายก็จะถือเป็นหนึ่งน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับจะมีตั้งแต่ผู้พิพากษาอัยการนะครับ ตำรวจ ราชทัณฑ์ ฝ่ายกระทรวงยุติธรรมนะครับครบนักศึกษา ครูอาจารย์นะครับที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็จะมา พร้อมใจกันในวันนี้และเมื่อมาพร้อมใจกันแล้วนะครับเราก็จะถือว่า ก็จะจัดให้มีเช่นของจังหวัดสงขลาในวันนี้นะครับในวันนี้ก็จะมีการแข่งขันฟุตบอล นะครับมีการแข่งขันกีฬาเปตอง สนุกเกอร์ นะครับ แล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ ศาลเองนะครับผู้พิพากษาก็จะจัดให้มีการตอบปัญหากฎหมายนะครับเพื่อหาคัดเลือก นะครับเข้าคัดเลือกในระดับภาค นะครับแล้วก็จะส่ง นักเรียนนักศึกษาที่ชนะเลิศในด้าน กฎหมายไปชิงแชมป์ในระดับประเทศ ก็เป็นที่ดีใจนะครับปีที่แล้วเราส่งนักเรียนของจังหวัดพัทลุง เราก็ได้ที่2ของประเทศมานะครับนั่นคือกิจกรรมที่ เราเหล่า นักกฎหมายนะครับในสงขลาและตลอดจนถึงทั้งภาค 9นะครับร่วมกัน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบิดา ของไทยเราครับ นักกฎหมายทุกคนมีใจอยู่แล้วว่าวันที่ 7 สิงหาเป็นวันของพระบิดาของเรานะครับพระบิดากฎหมายไทยนะครับมันก็จะต้องสืบทอดอย่างนี้ต่อเนื่องไปนะครับไม่มีที่สิ้นสุดผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า เราเหล่านักกฎหมายเรามีวิชาชีพอย่างนี้นะครับเราทำกฎหมายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตความเป็นธรรมของสังคมเพราะฉะนั้น เมื่อเราอยู่ชีวิตเราจะอยู่อย่างนี้ได้เราก็ต้องน้อมรำลึกถึงพระบิดา แห่งกฎหมายไทยที่ให้ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่โดยซื่อสัตย์สุจริตให้กับประชาชนนะครับเพื่อสนองเจตนารมณ์นะครับพระราชดำริและพระราชดำรัสของพระองค์ท่านพระองค์เจ้ารพีสืบต่อไปครับ